แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมสบายใจไม่ได้เป็นความตกใจของคุณย่าค่ะที่นั่งป้อนข้าวหลานอยู่หน้าบ้านจังหวะที่เผลอเพียงแป๊บเดียวหลานวิ่งไปบ้านเพื่อนบ้านนะคะแล้วในบ้านของเพื่อนบ้านมีสุนัขบางแก้วอยู่แน่นอนว่าเข้าไปลุกล้ำพื้นที่ของเขาเนี่ยเขาไม่คุ้นไม่ชินสุนัขเข้ากัดที่ใบหน้าที่ดวงตาของน้องฝั่งผู้เป็นแม่ค่ะก็บอกว่าไม่เอาผิดนะเพราะว่าเรื่องนี้แหละลูกผิดเดินเข้าไปหาสุนัขเองค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลชัยพฤกษ์อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองเร่งนำตัวน้องนายอายุ3ขวบเร่งส่งโรงพยาบาลนะคะหลังจากที่ถูกเจ้าลักสุนัขพันธุ์บางแก้วเพศผู้อายุ3ปีกัดเข้าที่แก้มที่ตาขวาแล้วก็ตามร่างกายได้รับบาดเจ็บ นางบุญชูอายุ63ปีผู้เป็นย่าเล่าให้ฟังบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยเธอกำลังนั่งป้อนข้าวให้หลานอยู่หน้าบ้านแล้วเผลอน้องนายก็วิ่งเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านนะคะซึ่งในบ้านเนี่ยมีสุนัขพันธุ์บางแก้วอยู่พอสุนัขเห็นก็กระโดดใส่ทันทีจนย่าต้องตะโกนให้คนมาช่วย
วิ่งไปบ้านใกล้กัน
ค่ะ เป็นหมาอะไรคะที่กัดอ่ะ
บางแก้วนะจะเป็นบางแก้วพันบางแก้ว
บางแก้วดุไหมคะยาย
แรกมันดุแหละเขาวิ่งเข้าไปหาไงหมามันนั่นอยู่แล้วมันก็เลยง่ำเลย
แล้วน้องเดินไปใช่ไหม
น้องเดินไป
แล้วปกติก็อยู่ติดกันไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
ไม่หนี
พอเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้ขึ้นนะคะผู้เป็นแม่นางสาววีรณาอายุ32ปีแม่ของน้องนายที่รอเฝ้าดูอาการอย่างกระวนกระวายใจก็บอกว่าเบื้องต้นทางแพทย์ได้เตรียมตัวน้องนายเนี่ยเข้าห้องผ่าตัดเพื่อรักษาบาดแผลที่หน้าผากในส่วนของตาน่าจะเป็นแผลที่รอยเขี้ยวค่ะแต่ก็ต้องรอดูอาการก่อนนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามแม่ว่าอ้าวแล้วเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแม่จะเอาผิดกับใครแล้วจะเอาผิดไหม
อืม อืม
เธอบอกว่าคงไม่เอาผิดหรอกเพราะว่าน้องนายเนี่ยเป็นคนวิ่งเข้าไปหาสุนัขเอง
ครับ
ซึ่งน้องยังเด็กแล้วก็ไม่รู้นะคะว่าสุนัขตัวไหนดุ แล้วพอเข้าไปแบบนี้ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่สุนัขเข้ากัดน้องเต็มๆแบบนี้นะคะ
อืม
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้ากรณีสุนัขรุมกัดน้องน้ำหวานเด็กหญิง4ขวบที่บุรีรัมย์กันหน่อยนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าจับสุนัข6ตัวเป็นเพศผู้5ตัวเพศเมีย1ตัวมีทั้งพันธุ์ไทยพันธุ์ไทยผสมบางแก้วแล้วก็ร็อตไวเลอร์เพื่อที่จะนำไปเลี้ยงที่ศูนย์พักพิงดูแลสุนัขโดยเจ้าหน้าที่ได้ทำความเข้าใจกับเจ้าของซึ่งเจ้าของเขาก็ยินยอมนะคะเพราะว่าสุนัขทั้ง6ตัวที่เลี้ยงแบบปล่อยไม่มีกรงแล้วก็รั้วรอบขอบชิดเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ขณะที่ตาของน้องน้ำหวานก็บอกว่าอาการของหลานตอนนี้ดีขึ้นแต่ว่าต้องพาไปล้างแผล แล้วก็ฉีดวัคซีนตามที่คุณหมอนัด ซึ่งหลังจากทราบข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่มาจับสุนัขทั้งหมดไปดูแล ตัวเองก็บอกว่าโอ้โหได้ยินแบบนี้นะ รู้สึกโล่งใจมากเพราะว่าก่อนหน้านี้สุนัขทั้ง6ตัวเนี่ยเคยกัดชาวบ้านมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ครับ นี่เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปนะฮะสองเหตุการณ์แตกต่างกันเลยนะครับอย่างน้องนายที่อ่างทองเนี่ยคือสุนัขเขาไม่ได้ปล่อยอยู่ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ของน้องก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้คิดจะ
ไม่
เอา
เอาผิดอะไร
เอาผิด
เรื่อง
ค่ะ
สำคัญอย่างเดียวคือขอให้ลูกปลอดภัยเท่านั้นเองนะฮะก็ขอให้น้องทั้งสองคนปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ข่าวสุนัขกับเด็กนี่เราได้ยินอยู่บ่อยครั้งนะคะไว้ใจไม่ได้จริงๆไม่รู้ว่าดุไม่ดุหรือว่าบางอารมณ์เขาอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะเกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวัง